เราก็ มาถึงคล้ายๆวิ่งเข้าใจกลางเมืองขึ้นเรื่อยๆครับความเจริญก็สูงขึ้นเรื่อยๆถนนหนทางก็ดีขึ้นเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางด้านขวารถที่อินโดนีเซียนี่ก็วิ่งฝั่งเดียวกับบ้านเราอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆข้ามไปนะผมใช้วิธีทางม้าลายเอานะเพราะจังหวะขับขี่ของที่นี่โหดมากนะ มอไซค์พืดปราด ปลอดภัยกว่านะครับ แบบนี้นะ อาจจะช้าหน่อยแต่ชัวร์ ยังไงก็ทางม้าลายก็ยังได้ผล คือถ้าเรายังจับจังหวะการ ใช้รถของคนที่นี่ไม่ได้นะ คือเราไม่สามารถที่จะค่อยๆขี่เบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงมาเรื่อยนะครับที่นี่ มอไซค์เยอะนะแต่ว่าในอาเซียนเรานะครับประเทศที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะที่สุดกลับเป็นประเทศไทยนะครับสูงกว่าเวียดนามนะครับตอนแรกผมนึกว่าเวียดนามมอเตอร์ไซค์ในไทยนี่คือถ้าต่างจังหวัดนี่มีกันแทบทุกบ้านนะอันดับ2ก็เป็นเนี่ย เวียดนามอินโดนีเซียตามมานะมอเตอร์ไซค์เยอะจริงๆแล้วก็เด็กแว้นก็เยอะมากตอนเย็นๆอะไรเงี้ยนะครับจะได้ยินเสียงแว้นแล้วนะมีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรเยอะนะครับขี่มานี่นะครับผมสังเกตตลอดระยะทางนะปั๊มน้ำมันไม่มีจริงๆถึงว่าทำไมขายเป็นน้ำมันขวดนะครับก็พอเข้าใจได้ละอันนี้เราปั่นออกมาริมทะเลนะครับจะไปดูหน่อยที่ว่าริมทะเลที่นี่เป็นไงนะครับบ้านล้างๆเพียบเลยนะเนี่ยซ้ายมือเนี่ย แต่ทรงๆเหมือนกันคล้ายๆเป็นบ้านข้าราชการอะไรไงไม่รู้นะนี่เหมือนไทยไหมสวนเลน <laughs> เหมือนกันเลยเหมือนมากหลายๆอย่างในอินโดนี่ เหมือนไทยเลยนะครับสไตล์นะ ราคาค่าอาหารนิสัยใจคอผู้คนนี่โอเคเลยนะครับอินโดนีเซียไม่ได้น่ากลัวนะครับก็เหมาะสำหรับ คนที่เดินทาง แบบชอบท่องเที่ยวนะครับเจออะไรแบบดิบๆเนี่ยมานี่เลยนี่เราออกมานอกเมืองแล้วนะครับด้านนี้ก็เป็นด้านขวานี่นะเป็น แทงฟาร์มนะครับเก็บน้ำมันริมทะเลแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันหน่อย นะครับแถวๆนี้มีอะไรบ้าง มีตม.นะครับ immigration วิ่งกันเพียบนะครับทำอะไรก็ระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะโดนส่งกลับเรา มาอยู่บนสะพานนะครับนี่ ตำรวจน้ำอินโดนะครับ เป็นปากน้ำนะครับนี่นะ กล้องอาจจะมองเห็นฝั่งนู้นนะครับเป็น tank farm นะครับ ถ้ามองไกลๆนู้นเลยนะครับก็จะเป็น ปากอ่าวทางเข้ากองกำลังเรือของอินโดนะครับอันนี้เฉพาะตำรวจนะที่เห็นดูแลบริเวณปากอ่าวนะครับเพราะว่า ทะเลของอินโดเนี่ย ใหญ่มากนะครับ คือด้วยประเทศภูมิประเทศเขาเนี่ยสุดไปแบบออสเตรเลียเลยนะก็ต้องบอกว่า กองทัพเรือของอินโดนี่ใหญ่แหยมขอบอกเลยเรือนี่ ปริมาณแบบมหาศาลจริงนะครับกองทัพถ้ารบกับอินโดนี่คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับด้วยสภาวะภูมิประเทศของเกาะสุมาตราอินโดนีเซียด้วยตัวประเทศเนี่ยมีมากกว่าถ้าจะไม่ผิดนะครับ 15,000 กว่าเกาะยาวไปจน พูดง่ายๆเหลืออีกประเทศหนึ่งออสเตรเลียนี่ก็สุดขั้วโลกแล้วนะครับคือการที่จะเที่ยวอินโดนีเซียเราสามารถต่อวีซ่าอะไรได้หมดนะ ก็จอบไปเรื่อยๆนะครับครบ30 วันก็ต่อที่ทางวีซ่าอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะก็จ่ายตังค์ไป ก็เที่ยวไม่ยากนะครับอินโดตม.น่ารักไว้เดี๋ยวเราทำสรุปให้อีกทีคลิปหนึ่งเลยนะครับการ มาอินโดอะไรเงี้ยสำหรับผู้มีเวลาน้อยอะไรไงก็ ว่ากันไปในดูไมเนี่ยนะครับที่ผมกำลัง survey อยู่ตอนนี้ก็จะทำเป็น hub ให้นะครับคือเรื่องโรงแรมค่าที่พักเราก็ survey มาระดับหนึ่งแล้วนะอันนี้ก็เข้าวันที่2นะครับ ก็แยกกันกับเพื่อนนะครับชาวอินเดียเพราะว่าตัว เพื่อนชาวอินเดียเนี่ยก็มีช่อง YouTube นะครับก็แบ่งกันไปถ่ายนะครับเราก็ถ่ายของเราเขาก็ถ่ายของเขา ก็สนุกดีนะครับนอนแชร์ห้องกันบางคนอาจจะบอกโอ้ไม่กลัวเหรอโอ้ทำไมจะไม่กลัวครับตอนแรกก็กลัวอยู่แล้วล่ะเป็นปกติของทุกคนนะครับแต่ว่ามันมีเซนส์สัมผัสได้อะว่าคนไหนดีไม่ดีนะครับจากการเดินทางนะคืออย่าทำแบบผมนะ ถ้าไม่ได้เดินทางต่างประเทศอะไรบ่อยๆหรือ ทักษะการเอาตัวรอดต่ำอาจจะเจอมิจฉาชีพมานอนห้องเดียวกันได้นะครับแต่ว่าการทักทายหรือการพูดคุยเนี่ยมันพอที่จะรู้ได้นะครับมันสัมผัสกันได้มันเป็นเซนส์นะครับสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆ คือถามอะไรก็ตอบได้อะถ้าคนเดินทางเยอะๆเนี่ยประเทศนั้นอะไรอะไรยังไงแล้วมันตอบได้เข้าเป้าก็จะไม่ใช่มิจฉาชีพ แต่ถ้า ไม่เข้าเป้าอันนี้ มีสิทธิ์ ถึงละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับนี่เลยครับ อ่านไม่ออกแต่รู้ว่าเหมือนป่าชายเลน เดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในกันก่อนนะ ไปดูกันซิว่ามันเป็นยังไงนะครับอาจจะฝากจักรยานล็อกไว้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะ ขอล็อกจักรยานแป๊บหนึ่งนะนี่นะครับ ก็เป็นรางวัลนะครับ นี่นะ ตั้งแต่ปี 2022 อะไรมาเลยนะครับก็เป็นป่าชายเลนนะครับเหมือนบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างใน อันนี้ลุง Say hi and Thai people
I am Mr. Darwis.
<laughs> โอเค เดี๋ยวลงชื่อตรงนี้ด้วยนะครับเป็นสมุดเข้าเยี่ยมชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ลุงแกก็เฝ้าที่นี่เลยนะครับไม่ให้ใคร เข้ามาตัดไม้ทำลายป่านะครับเหมือนประเทศไทยนะครับร่มรื่นนะ เดินเล่นได้ที่เห็นมีคนขี่จักรยานนะครับมีที่นั่งกินนั่งเที่ยว ดีนะครับเนี่ย บ้านเราไม่มีอย่างนี้นะร่มรื่นเลยนะครับ จริงๆมาขอกางเต็นท์นอนกับลุงได้เลยนะเนี่ยน่ารักเลยนะครับ แต่กลางคืนไม่รู้เรื่องยุงนะต้องดูแลตัวเองนะครับ เป็นทางเดินเล็กๆน่ารักเดี๋ยวพาเดินระยะทางประมาณโลนึงนะไม่รู้ใช้เวลาเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะดูเวลาให้นะประมาณ4 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราดูดิเดินลูปนึงเนี่ย มีก๊อกนงก๊อกน้ำนะทางเดินล่มลื่นเลยนะครับล่มเลย จริงๆขี่จักรยานเข้ามาดูก็ได้นะ แต่อยากเดินมากกว่านะครับฝากจักรยานล็อกไว้ข้างนอกโอ้โหอย่างนี้แคมปิ้งสบายลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวต้องคุยกับลุงซะหน่อยแล้วนะครับว่า มันแคมปิ้งถ้าแคมป์ได้นี่เจ๋งต่อไปทำตรงนี้เป็น base ได้เลยนะครับกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะมีปูมีปลานะเนี่ย ตัวเล็กๆข้างในมีร้านค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ฮัลโหล Open Shop โอ้โห โอเค นะครับข้างในนี้ก็เป็นโฮมสเตย์อะไรมีที่พักตะกี้คุยกับน้องๆที่ร้านกาแฟแล้วก็นี่เลยพักได้ส่วนราคาอะไรก็คุยกับน้องกันนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับราคาเนี่ยพอๆกับไทยแน่นอนเพจ ขึ้นมากางเต็นท์ได้นะครับสวยน่ารักเลยนะ เนี่ยเป็นทางเดินเข้าเดี๋ยวเราจะเดิน route นี้นะ มันมีหลาย route นะครับห้องน้ำอะไรก็มีนะครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกไว้ก่อนนะ อาจจะปรับตัวไม่ทันนะเพราะว่า เราคนไทยนะใช้นิ้วชี้อย่างนี้ตลอดนะครับไปนู่นซ้ายขวานะครับแต่ที่อินโดไม่ได้นะต้องบอกก่อนเลยตามธรรมเนียมเขาถือว่าผิดมารยาทมากนะครับไม่ดีเลยนะ ให้ใช้นิ้วโป้งหรือกำอย่างนี้แล้วชี้ไปนะครับเนี่ยกำอย่างเงี้ยชี้ไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับหรืออย่างนี้นะครับนิ้วโป้งนะครับนิ้วก้อยอะไรเงี้ยชี้ไปห้ามใช้นิ้วชี้นะ เดี๋ยวจะโดน <laughs> เตือนไว้ก่อน มันมีหลายๆอย่างทางวัฒนธรรมที่ค่อนข้างแตกต่างกันตะกี้ก็คุยกับน้องๆเขานะครับร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับเป็นดริฟกาแฟอันนี้ล็อกนะ โอ้โหมีบ้านริมน้ำด้วยนะตรงนู้น ไว้เดี๋ยว กลับมาใหม่เดี๋ยวค่อยขอน้องเข้าไปดูนะ ติดน้ำเลยนะครับโอ้โหน่ารักเลย นี่มีมิเตอร์น้ำด้วย ไม่รู้ค่าที่พักเท่าไหร่เดี๋ยวสอบถามน้องให้นี่ ซ่อมเรือเลยนะครับเดินออกไปปุ๊บเห็นเรือกำลังจอดอยู่นะ นี่ท่าเรือเลยนะครับตัดซ่อมแซมผ่าไม้นะ โอ้บรรยากาศดีนะครับน่ามาเที่ยวผมเองก็ไม่นึกเหมือนกันนะว่าจะมีบรรยากาศอย่างนี้นะครับที่ ห่างจากท่าเรือที่เราเฟอร์รี่มาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นป่าชายเลนไม่มีโอกาสเดี๋ยวกลับมานอนแน่นะครับ บ้านน่ารัก เข้าไปนะครับ มีบ้านเป็นหลังนั่นน่ะ มีชั้น2ด้วย สำหรับคนที่รักธรรมชาติเลยนะนี่นะ แม่มันน่านอนจริงๆมีทางเดินแยกออกไปไม่หลงนะ เดินกัน นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่อันนี้ก็เดินกลับไปที่เราจอดจักรยานแล้วนะครับเราก็เดินมาต่อนะมองเห็นจักรยานอยู่ ตะกี้น้องๆก็ชวนกินกาแฟก็เดี๋ยวค่อยกลับไปคุย ว่าราคาที่พักอะไรเท่าไหร่นะครับ เงียบสงบนะได้ยินเสียงนกเลยนะ นี่นะครับก็มี แต่ก่อนคงแบบมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ก็เงียบๆไปนะครับ แต่ก็ยังมาเดินเล่นได้นะครับ ก็ช่วยกันมาลงชื่อนะครับเพื่อ ท่องเที่ยวนะจะได้ปกป้องป่าผืนนี้ไว้ได้นะครับเป็นป่าชายเลนนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูว่าทางออกตรงนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกร้านอาหารนะครับเนี่ยที่เราเดินออกมานะครับแล้วก็เดินเข้าทางนี้ได้นะ เป็นของชุมชนนะครับดูแลกันเองนะมีร้านคงร้านข้าวร้านน้ำนะครับตรงนี้นะเต็มไปหมดเลยนะลานจอดรถนะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะน้องเราจะพาเราเข้าไปดูในบ้านว่าสภาพของบ้านเป็นไงนะ ริมน้ำนะเพราะต้องเปิดกุญแจเข้าไปนะครับ ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าตามทางนี้มาเลยนะ อยู่ติดริมน้ำแล้วนะครับหลังนี้ คุยกันเสร็จกับน้องๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ Instagram ติดต่อไว้นะครับว่าจะมาจองที่พักที่นี่นะครับ300,000 รูเปียนะครับประมาณเท่าไหร่เดี๋ยว say hi กันอ๋อ say hi and Thai people น้องๆเขาดูแลที่นี่นะครับ Thank you so much <laughs> น่ารักกันมากนะครับน้องๆก็ ดูแลเราอย่างดีนะครับก็บอกชวนให้เรามานอนกันที่นี่นะครับบรรยากาศดีมากนี่เริ่มตั้งเริ่มเตาไฟแล้วนะ เดี๋ยวแคมปิ้งกันละนะที่ผูกเปกลางตรงกลางเต็นท์นะครับ ติดต่อน้องเขาได้นะครับ ก็ contact นะเหมือนที่บอก Instagram นะครับ เพื่อจะมาที่นี่นะ ด้วยตัวเกาะสุมาตรานะครับก็ เปิดท่องเที่ยวมาประมาณไม่ถึง10ปีนะครับก็ประมาณ8ปีนะครับตามข้อมูลนะ ที่แบบเปิดให้ท่องเที่ยวจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังดิบอยู่มากนะครับผู้คนก็ไม่ค่อยได้สัมผัสนักท่องเที่ยวแบบจากไทยอะไรอย่างนี้นะเกาะสุมาตรานี่ไม่มีใครค่อยมาเที่ยวนะครับ ก็ถ้าถามว่าลำบากไหมนะครับในการเดินทางมา ผมว่านิดหน่อยนะครับ คือ บางคนอาจจะมองว่าตั๋วค่าเรือมันราคาสูงนะครับ เที่ยวละ1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมว่า เป็นอีก ประเทศหนึ่งนะครับที่ค่าครองชีพพอๆกับไทยแล้วมาเที่ยวมาดูได้นะครับ ยังมีทะเลสาบเลคโทบานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะ แล้วก็ที่เที่ยวอื่นๆบนเกาะสุมาตราเนี่ยที่ยังคงแบบ ความสดอยู่อะพูดง่ายๆถ้าใครอยากดูที่มันไม่เฟกนะ มาเลยสุมาตราแนะนำนะครับ ถึงระบบขนส่งมวลชนอะไรนะครับ จะยังไม่ได้เอื้อต่อนักท่องเที่ยวมากนักนะครับ แต่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำ